สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นการดูแลบำรุงรักษานะครับไอตัว Bobbin case ครับของจักรจูกิ ams ครับ การทำความสะอาดนะครับมาดูครับ ว่าทำความสะอาดยังไงขั้นแรกก็เช็คนะครับว่า ตัว Bobbin case เนี่ยมีฝุ่นติดหรือเปล่าครับ ตรงด้านบนนะครับ มีคราบฝุ่นติดอันนี้ก็เป่าทำความสะอาดได้เลยนะครับณจุดนี้แล้วก็ จุดที่ต้องเช็คอีกจุดหนึ่งคือตัวสปริง Bobbin case นะครับ อย่าให้มีเศษฝุ่นอะไรเข้าไปอัด แล้วก็อย่าให้ ตัวสปริงเนี่ยมันแตกมันหักนะครับ อาจจะทำให้การ คลายด้ายของด้ายล่าง อาจจะทำให้สะดุดได้ครับ ตอนนี้ทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้ลมเป่าไปครับ ข้อควรระวังนะครับ การเป่าระวังตัวสปริงเนี่ยมันหลุด ถ้าหลุดก็เอาใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ตัวนี้นะครับสปริง ในส่วนการ adjust นะครับ แรงตึงด้าย อันนี้ก็จะเป็น ตัวสกรูนะครับ สกรูตัวนี้ก็จะเป็นสกรู adjust แรงตึงด้ายนะครับ ถ้าจะปรับให้ตึงขึ้นก็หมุน ไปในทิศทางของการ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้านะครับ ส่วนถ้าจะคลายก็ ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้สกรูตัวนี้นะครับ อันนี้คลายนะครับ อันนี้คลาย เดี๋ยวอันนี้คลายนะครับ ถ้าต้องการปรับให้ตึงขึ้นก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับประมาณนี้โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ก็สะอาดแล้วนะครับ โอเคครับ